เปิดภาพหนุ่มๆ BTS พร้อมหน้ากันส่งจินรายงานตัวรับใช้ชาติ วันที่ สิบสาม ธันวาคม มีรายงานว่าเหล่าอาร์มี่และสื่อมวลชนมารวมตัวกันที่ศูนย์ฝึกทหารในเมืองยอนชอน จังหวัดคยองกี เพื่อเก็บภาพและส่งศิลปินหนุ่มระดับโลกอย่างจิน BTS หรือคิมซอกจิน รายงานตัวเข้ากรมรับใช้ชาติตามระเบียบกฎหมายโดยจินปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี เป็นสมาชิก BTS ที่มีอายุมากที่สุดในวง และเป็นคนแรกของวงที่เข้ารับใช้ชาติ และวันนี้สมาชิกวง BTS นำโดย ชูก้า อาร์ เอ็ม เจโฮป จองกุ๊ก จีมิน และวี พร้อมใจกันไปส่งพี่คนโตเข้ากรม ที่จังหวัดคยองกีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามส่วนตัวขณะเดียวกัน Big Hit Music ก็ได้ออกมายืนยันก่อนหน้านี้ว่า สมาชิกทั้ง เจ็ด คน จะทยอยเข้ากรมเกณฑ์ทหารรับใช้ชาติเป็นเวลา สอง ปี และจะออกมาครบอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า